พุทธศพกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เรียนท่านประธานในพิธี ท่านนายแพทย์เลี้ยงเปาอินนะครับ ซึ่งได้ให้เกียรติเป็นประธานใน วันนี้นะครับเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรก คุณแม่วิถีโพประสิทธิ์นะครับ คุณแม่เสียชีวิตเมื่อเช้าวันนี้นะครับสิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี ยังความ เศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับแก่ครอบครัวโพประสิทธิ์ สำหรับคืนนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วม ในพิธีนะครับ กำหนดการสวดพระอภิธรรมคุณแม่วิถีโพประสิทธิ์ ทางเจ้าภาพบุตรธิดาได้กำหนดเป็นจำนวนสามคืนนะครับ นับแต่คืนนี้เป็นคืนแรก ไปถึง คืนของ วันที่ สามสิบนะครับ ส่วนวันอังคารที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม จะมีการ ฌาปนกิจศพนะครับของคุณแม่ในเวลา สิบสี่นาฬิกา ในวันนั้นนะครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการถวายสังฆทาน แต่พระคุณท่านสิบรูป ซึ่งถ้าอยู่ในยามปกติไม่อยู่ในช่วงเราโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับก็คงจะบำเพ็ญ เป็นการโอฬารมโหฬาร นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่าน ซึ่งได้ เว้นระยะห่างหรือว่าได้ ปฏิบัติตามกฎของการเฝ้าระวัง โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ และพระคุณท่านสี่รูปที่เดินทางมาถึง ในพิธีสวดพระอภิธรรมคุณแม่วิถีโพประสิทธิ์ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ กระผมก็จะเรียนกำหนดการเมื่อพระคุณท่านมาถึงแล้ว ในเวลานั้นจะได้เรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติจุด กดรีโมทนะครับจุดบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ทั้ง เรียกว่าบูชาหน้าตู้หมู่พระพุทธ แล้วก็ จุดธูปเทียนเป็นรีโมทไฟฟ้าหน้าตู้พระธรรม และจุดธูปเทียนหน้าหีบศพของคุณแม่วิถีโปรประสิทธิ์นะครับจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ในขณะนั้นคือท่านนายแพทย์เลี้ยงเปาอิน แล้วก็ผมจะได้ ขอโอกาสท่านทุกท่านนะครับนำทุกท่านเข้าสู่พิธี รับเบญจศีล พระคุณท่านสี่รูปจะได้เมตตาสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ซึ่งถือว่า เป็นพระปรมัตถธรรมซึ่งเหมาะแก่การภาวนาเป็นบุญกุศลอุทิศแก่ผู้ร่วงรับซึ่ง โบราณอาจารย์ได้ถือปฏิบัติมานะครับเสร็จแล้วจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลสี่ท่าน ในเวลานั้นจะผมได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติอีกสี่ท่านนะครับให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลและถวาย เครื่องทายทานนะครับ จะได้เรียนเชิญคุณสินพร ขอประทานโทษนะครับคุณสินธรฤทธิมัต ท่านนาวาอากาศเอกไพศาลพงโชติ คุณนวพรภักจิราพร และคุณไพโรจน์วัชระพิมลมาศนะครับทั้งสี่ท่านจะได้ให้เกียรติ ทอดผ้าบังสกุลและถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบเป็นเบื้องต้นสำหรับพิธีการในวันนี้ นะครับต้องทางเจ้าภาพต้องขอบพระคุณทุกท่านที่เดินทางมา ในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งตามที่ปรากฏก็ส่วนมาก ก็ถือว่าเป็น ท่านทายกทายิกาข้าบดี ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดพระกิรินาถแห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะ ท่านผู้ เสียชีวิตนะครับคือคุณแม่วิถีโพประสิทธิ์ ก็ สำหรับผมถือว่าเป็นลูกศิษย์พระพินาถก็คุ้นนามสกุลก็ถือว่าท่านมีอายุยืนถึง เก้าสิบแปดปี ถ้าพูดอย่างภาษาพระก็ถือว่าท่านเกิดมา เพราะมีบุญ อยู่ดีอย่างมีคุณ และก็ ไปดีเพราะมีทุน เป็นที่แน่นอนเป็นที่ประจักษ์ เบื้องต้นเราจะสังเกตว่าคุณแม่มีอายุยืนถึงเก้าสิบแปดปี ซึ่งความมีอายุยืนนี้ถือว่าเป็นพรประการหนึ่งนะครับ ในจตุรพิธในจตุรพิธพรชัย ซึ่งคุณแม่วิถีก็ได้พรข้อนี้มา ก็เชื่อว่าท่านคงจะได้ เกิดมาเพราะมีบุญ ท่านกล่าวไว้ นั่นก็คือบุญคือกุศลกรรมบทสิบ หรือว่าศีลห้า เป็นข้อต้นขั้นต่ำ ซึ่งทำให้คุณแม่มี ร่างกายสามสิบสองหรือว่า มี กายวาจาใจในการที่ อยู่ในโลกนี้อยู่อย่างมีคุณคือสร้างสร้างคุณประโยชน์ ต่อตัวท่านเองต่อครอบครัว ต่อสังคมประเทศชาติและพระพุทธศาสนาอันนี้ ก็เป็นที่ประจักษ์อีกนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่นั่งณโซฟาเบื้องหน้านี้ได้นะครับ และก็เมื่อถึงเวลาท่าน ได้จากไปก็ถือว่าจากไปอย่างมีทุน ทุนอันนี้ไม่ใช่ เป็น ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเลิกสวนไร่นานะ เลิกสวนไร่นาทรัพย์สินเงินทองสมบัติ ก็ยังอยู่ในโลกนี้แต่ว่า ทุนของท่านคือบุญกุศล ซึ่งท่านถือว่า บุญนั้นเป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่คำพระท่านว่าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยเอื้อเฟื้อเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใส แม้นชิมรับดับร่วงไปบุญทรงให้ถึงแดนสุขาวดี นะครับตอนนี้ก็พระคุณท่านสี่รูปถ้าเดินทางมาถึงก็กราบนิมนต์นะครับขึ้นยังอาสน์ ซึ่งจะได้เป็นเนื้อนาบุญในการบำเพ็ญกุศลอุทิศแก่คุณแม่วิถีโพประสิทธิ์นะครับ นะครับตอนนี้พระคุณท่านพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายแพทย์เลี้ยงเปาอินนะครับได้ให้เกียรติ จุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่พระพุทธนะครับ ในขณะที่ประธานจุดธูปเทียนทุกท่านประนมมือแสดงความบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ครับลำดับต่อไปจุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมนะครับ ครับนะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านนายแพทย์เลี้ยงเปาอินเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อไปก็จะทุกท่าน ตั้งใจ รับเป็นเจศีล พร้อมๆกัน มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กับพระคุณท่านศรีรูปได้เมตตาสวดพระอภิธรรมแล้วนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสกุล และถวายไทยธรรมนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่คุณแม่วิถีโพประสิทธิ์นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่านดังนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณสินธรฤทธิมัต นาวาอากาศเอกไพศาลพงโชติ คุณนวพรภักจิราพร และคุณไพโรจน์วัชระพิมลมาศนะครับทั้งสี่ท่าน จะได้ กรุณาให้เกียรติทอดผ้าบังสกุลนะครับ และถวายไทยธรรมด้วยนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข
นะครับลำดับต่อไปพระคุณท่านจะได้เมตตาให้พรทุกท่านจะได้กรวดน้ำอุทิศกุศลแก่คุณแม่วิถีนะครับและก็รับพรลำดับต่อไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง วันตุเต
กับกับพระคุณพระคุณท่านทั้งสี่รูปนะครับนำโดยท่านพระมหากรพัฒน์กุศลจิตโตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระกีนาถนะครับทั้งสี่รูปได้เมตตาสวดพระอภิธรรม คืนแรกในคืนนี้นะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่คุณแม่วิถีโพประสิทธิ์ครับ นะครับการบำเพ็ญกุศล ในคืนนี้ถือว่าเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับต้องขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านนายแพทย์เลี้ยงเป่าอินและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับซึ่งได้ มาร่วมทำบุญ สมทบอุทิศแก่คุณแม่วิถีผู้ร่วงรับไม่ว่าคุณแม่ มีบุญกุศล ได้สร้างสมมานะครับในขณะที่ท่านมีอายุอยู่ในโลกนี้ถึงเก้าสิบแปดปี เรียกว่าคุณแม่วิถี มีชีวิตถึงห้าแผ่นดินเลยนะครับก็ถือว่า ท่านได้สร้างบุญกุศลมาอย่างมากแต่ถึงกระนั้นลูกหลานและท่านผู้มีเกียรติยัง ตั้งใจไปเป็นบุญอุสมทบให้ท่านนะครับแล้วก็เรียนเชิญท่านนายแพทย์เลี้ยงเปาอินกราบบูชา ตู้พระพุทธนะครับเพื่อเป็นการเสร็จพิธีในวันนี้นะครับ กับบูชา พระปฏิมานะครับแล้วก็กราบหีบศพของคุณแม่วิถีด้วยนะครับ นะครับการสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศกุศลแก่คุณแม่วิถียังมีอีกสองคืนนะครับ กำหนดสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับก็ประชาสัมพันธ์ส่วนในวัน ฌาปนกิจศพนั้นคือวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ให้เกียรติมา ให้กำลังใจแก่ทางครอบครัวโพประสิทธิ์และก็ มาทำบุญสมทบแต่คุณแม่วิถีผู้ร่วงรับนะครับ และต้องขอบพระคุณทางชุมชน นะครับอนามัยชุมชนวัดพระนาซึ่ง ก็ได้มา ดูแลเรื่อง เฝ้าระวังเรื่องโรคระบาด สิบเก้า นะครับซึ่งในขณะนี้ก็ถือว่า โรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ยังระบาดอยู่นะครับก็เชื่อแต่เชื่อว่าบุญกุศล คุณงามความดีก็คงจะคุ้มครองรักษาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับตามพระพุทธไตรขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านนายแพทย์ เลี้ยงเปาอินเป็นอย่างยิ่งนะครับขอ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีที่ทุกท่าน ผู้มีกุศลจิตมาทำบุญอุทิศแก่คุณแม่วิถีโปรประสิทธิ์ในคืนนี้จงเป็นปฏิพรย้อนสู่ทุกท่านนะครับถ้าหากว่าคุณแม่วิถีจะได้อย่างทราบ ด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วแซวแล้วไซคุณแม่ก็คงจะนึกขอบคุณ ขอบใจในท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ยังระลึกนึกถึง และก็ร่วมทำบุญอุทิศนะครับก็ ทั้งหมดนี้จะเป็นพรสู่ทุกท่านให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทั้งสิบประการนะครับมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนเดินทางกลับถ้าสะดวกก็บันทึกภาพหน้าหีบศพคุณแม่วิถีได้นะครับ